คนที่มีหัวใจปกติก็จะไม่ค่อยเข้าใจหรอกว่าตัวเองน่ะมีอะไรที่มีค่าอยู่ในตัวนะคะ
ลิ้นหัวใจรั่วครับ
ช็อก โดนปั๊มหัวใจ
คุณแม่ก็อายุ 95 แล้ว ผมก็เป็นห่วงตัวเราเองว่ากลัวจะไปก่อนคุณแม่
คิดถึงลูกก่อนเลย แล้วก็สามียังไม่อยาก เป็นอะไร
มูลนิธิดวงใจใหม่ ขอเชิญร่วมบริจาคค่ายา ค่าใช้จ่ายนอกบัญชีหลัก เพื่อรักษาผู้ป่วยหัวใจเคสเร่งด่วน
เราสามารถลดการรอคอยนี้ได้ ด้วยการทำงานให้มากขึ้น
ถึงจะเป็นภาระที่หนักเราก็จะดูแลเขาให้ถึงที่สุดให้เขามีชีวิตที่ยืนนานที่สุดอะค่ะ
กว่าที่คนไข้จะตายจะหลุดมือเราไปเนี่ยเรา สู้จนหยดสุดท้าย
ใจเราเต้นแรงที่ได้ให้ แต่คงไม่มหัศจรรย์ถ้าหัวใจอีกหลายดวง ได้เต้นต่อ